เกี่ยวกับเรื่องรถไฟพี่จอม
อืม
รถไฟ
รถไฟ
รถ
Taste of Fire
Taste of Fire
รอเรือสอเสือไฟอาจารย์ฝากกันบ้านอีกนะว่าแต่งเพลงหน่อยชื่อรถไฟไงรอเรือสอเสือรถไฟเล่าต่อ
ครับ
ก็เลย มีคำอีกคำหนึ่งเมื่อกี้พระอาจารย์เสนอมารถลอลิงดอเด็กด้วย
อืม
นั่งรถไฟชมวิวไปอะไรไปไปเที่ยว Zermatt เนี่ย งดงามสวยงาม ได้รถไฟลอลิงกันบ้างไหม
อืม
รถไฟ หรือว่าแค่เสพรถไฟกันไปเรื่อยๆนั่งอยู่บนรถไฟก็เสพแค่รถไฟไปเรื่อยๆ ก็เลยเมื่อกี้นั่งดูก็นั่งคิด คือไม่รู้ว่าตอนกลางจะเอายังไงนะแต่เมื่อกี้พระอาจารย์พูดไว้ดีแหละแต่ท่อนจบเนี่ยเห็นว่า ถ้า จะเลือกนั่งรถไฟหรือว่ารถไฟ ถ้านั่งรถไฟไปเรื่อยๆจนสุดท้ายไฟดับ ก็ไม่ต้องกลับมานั่งรถไฟอีก
อืม อืม
สุดท้ายไม่ต้องกลับมานั่งรถไฟอีก ไม่มีการหมุนเวียนเวียนวนอีกไม่ต้องมาขึ้นสถานีนี้ออกสถานีนั้น เปลี่ยนชานชาลานี้ไปขึ้นชานชาลานั้นไม่จบไม่สิ้น รถไฟ จนไม่ต้องมานั่งรถไฟ ประมาณนี้
เห็นด้วยไหม
ด้วยครับ
เอาถ่ายอาจารย์ได้เพราะอาจารย์เสริมว่า ถ้านั่งรถไฟ ก็ได้แค่เสพรถแห่งไฟรสะนะรถแห่งไฟไปเรื่อยๆนะแล้วไม่มีการลดไฟเลยนะไฟไม่มีการลดลงเลยได้แต่รถแห่งไฟเสพกันไปแล้วก็นั่งรถไฟก็ต่อเชื่อมตรงนี้ว่าขบวนคนนี้ไปด้วยใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่จะจบจะสิ้นใช่ไหม เพราะไฟไม่เคยลดก็ต้องมารถไฟต้องมาขึ้นสถานีนี้ชานชาลานู้นเราขึ้นไปบนรถไฟแล้วทำอะไรก็คือเสพก็คือรักษารถก็คือเสพเข้าไปเสพเข้าไปสุดท้ายก็ลงเสร็จลงรถไฟแต่ไฟไม่เคยลดเพราะอยู่บนรถไฟก็ไม่เคยลดไฟนะ ลงรถไฟแต่ไฟไม่เคยลด รถแห่งไฟนะรสะรถแห่งไฟก็ไม่เคยลด ฉะนั้นก็คือเราก็ลองใหม่ไหนๆขึ้นรถไฟคราครั้งไหนคราครั้งใดเนี่ยเสพก็เสพได้ไม่ได้ห้ามเพราะยังเป็นวิสัยของชาวโลกคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนเสพกันได้บ้างแต่ควรจะมีการลดไฟลงบ้าง ได้ทั้งรอเรือสอเสือได้ทั้งรถแห่งไฟแล้วก็ได้ลดไฟด้วยไปเรื่อยๆเนืองๆเหมือนการภาวนาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อมาต่อไปรถแห่งไฟรอเรือสอเสือก็จะค่อยลดลงลดลง เองนะต่อมาต่อไปเมื่อรถแห่งไฟ ลดลงไปจนสุดแล้วเนี่ยนะลดไปถึงสุดปุ๊บแล้วเนี่ยพอลงจากรถไฟ รถแห่งไฟก็ไม่มี รถแห่งไฟถูกลดลงจากรถไฟลงแล้วลงเลย ไม่มีการขึ้นอีก สถานีไหนไม่รู้คุณจะไปจบที่สถานีไหนไม่รู้คุณลดไปเรื่อยๆเนี่ยใช่ไหมกว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยจบเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้น เมื่อไหร่เมื่อนั้นแต่รถไฟยังมีต่อไปนะ รถไฟจะวิ่งต่อไปนะ ก็ไปรับผู้คนอยู่เรื่อยๆเนืองๆนะแต่คุณลงจากรถไฟแล้ว ลงจากรถไฟแล้วรถไฟก็ยังมีอยู่ต่อไปมีของคู่โลก ไปรับคนอื่นขึ้นมาอีก คนที่มีการเผลอเพลินขึ้นมาปุ๊บก็มีรอเรือสอเสือละสะละสะ จนกว่าคนในขบวนนั้นจะเจอบัณฑิตเจอท่านพระเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาชี้วิธีว่าเอ้ย เนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ได้แต่รอเรือสอเสือลองรอลิงรอเด็กบ้างไหมนะชี้การเจริญมรรคเป็นหน้าที่อย่างเงี้ยเขาก็ลองตรึกดูแล้วก็ทำตามแล้วก็จะมีคนบางคนก็ลงไปด้วย ลงจากรถไฟแล้วก็ลงอย่างถาวรเพราะมีการลดไฟเพราะเสพกับรถรสแสงไฟปุ๊บไฟเป็นของร้อนเนี่ยของร้อนเขาก็ตรึกตองตามก็เห็นจริงได้ ของร้อนเป็นอย่างเงี้ยรถไฟขบวนอย่างเงี้ยรถไฟก็จะดำเนินไปผู้คนก็ขึ้นมาต่อไปเนี่ยต่อไป เสริมหน่อยดิจอมเสริมหน่อยดิ
ครับ
เสริมหน่อยเอาถ่ายไปถ่ายไปเสริมหน่อย
รถไฟ
เป็นยังไงบ้างเอาฟังมาได้รู้สึกเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ดีครับ รถไฟเพราะคนชอบขึ้นรถไฟชอบไปไหนมาไหนแต่ว่าไปไหนมาไหนเรื่อยๆแล้วไฟไม่ลด พอไฟไม่ลดมันก็เลยต้องไปไหนมาไหนเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็เลยต้องมาเรียนรู้ในการลดไฟดู ดีดีดีครับ
เพราะไฟยังไม่ลดเนี่ยจึงต้องมีการไปการมา เพราะไฟ ยังไม่มีการลด ก็เลยเป็นพลังงานที่ต้องมีการไปมีการมาแต่ถ้าไฟถูกลดใช่ไหมถูกลดเนี่ยพลังงานมันก็ดับไฟมันดับไปแล้วเนี่ยรสะแห่งไฟมันไม่มีมันดับไป รสแห่งไฟไม่มี รสแห่งไฟถูกลด จนไม่มีเหลือเลยแล้วก็คือ จบ
รถไฟเนี่ยมันต้องขึ้นหลายสถานี ถ้าไม่รู้ว่าสถานีไหนเป็นรถไฟเนี่ย
อืม
เป็นรถไฟที่ไว้สำหรับ
รถไฟ
รถไฟเนี่ย มันก็ต้องขึ้นสถานีรถสะแห่งไฟไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าขึ้นสถานีถูกสถานีเนี่ยครับพระอาจารย์อย่างมี
อืม
พระพุทธเจ้า เป็น นายขบวนอยู่อย่างเงี้ย มันก็ได้ชื่อว่าขึ้นขบวนรถไฟ
ที่เป็นมิติที่ดี
ครับ
รถไฟมีหลายสถานีลองรวมทั้งนำเสนอมาหลายขบวนด้วย
ครับ
ถ้าขบวนที่ไม่มีท่านครูเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สงฆ์สาวกผู้นำคำสอนมาถ่ายทอดบอกสอนต่อเช่นการเจริญมรรคเนี่ยรถไฟขบวนนั้นไม่มีการลดไฟแน่นอนมีแต่การเสริมรักษาแห่งไฟเนี่ยให้ลุกคือลุกคือลุกคือ
อืม อืม
ครับ
ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแต่ถ้ารถไฟขบวนที่มีท่านครูขึ้นมาอะไรเงี้ยอยู่บนรถไฟนะก็จะมีการลดไฟลงไปด้วยรักษาก็ยังมีอยู่มีการลดเพื่อให้มาเป็นข้อประเด็นเฉยๆแต่ไม่ได้เสริมไม่ได้สนับสนุนไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้สนับสนุนไม่ได้ให้พอกพูนไม่ได้ให้เพิ่มซึ่งรสแห่งไฟแต่สนับสนุนส่งเสริมนะให้มีการลดแห่งไฟ
อื
ไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนแต่ไม่ได้หมายว่าไม่มีนึกออกไหม
ครับ
ไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการเสพหรือว่ารถแข่งไฟอย่างเดียว สิ่งที่ส่งเสริมคือลอลิงดอเด็กไม่ได้ส่งเสริมรอเรือสอเสืออย่างเงี้ยจะชัดเจนมากกว่านี่คือท่านผู้รู้บัณฑิต
อ๋อดีครับ
การส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยเราไม่ปฏิเสธเนี่ยมีอยู่แล้วเราเรือสอเสือมีอยู่แล้วทั่วๆไปแต่ได้อยากขึ้นมาแล้วเนี่ยกิจหรือหน้าที่หลักของสงฆ์สาวกหรือว่าต่างๆเราก็จะทำหน้าที่นำเสนอลอลิงดอเด็กเพราะที่ผ่านมาชาวโลกขาดลอลิง ลอลิงหายไปลอลิงหายไปไหนไม่รู้มีแต่รอเรือสอเสือใช่ไหมพอลอลิงหายไปแล้วเป็นยังไงกุ้มใจจริงๆลอลิงไม่มี
ฮะ
ต้องตามหาลอลิงบางสิไปตามหาที่ไหนสถานีไหนรถไฟขบวนไหนก็เป็นการบ้าน รถไฟขบวนไหนขึ้นสถานีไหนจึงจะมีลอลิงดอเด็ก
ครับ
แต่เราก็จะเจอแต่รอเรือสอเสือขึ้นขบวนไหนก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้นึกออกไหมเหมือนที่คนที่นักท่องเที่ยวเดินทางก็เจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ดีไหมเอาพูดเสริมหน่อย
ดีครับ
พูดมา
ปัญหาอยู่ที่ว่าพออยู่ตรงชานชาลาแล้วมันไม่รู้ว่าจะขึ้นรถไฟคันไหนที่มันรถไฟได้
เราจะมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ไหม
มันไม่มีแผนที่ว่า ขบวนไหนจะไปรถไฟ เพราะงั้น คนส่วนใหญ่ อยากรถไฟแต่ก็ไม่รู้ต้องขึ้นรถไฟขบวนไหนมันไปอยู่ผิดที่ผิดทาง มันไม่มีป้ายบอกมันไปลงอยู่ตรงชานชาลามันก็ขึ้นรถไฟไม่ถูกคันหรือหลอกให้ ถูกหลอกให้ขึ้นรถไฟคันที่คิดว่าจะไปรถไฟแต่จริงๆมันก็ไม่รถไฟไฟก็ไม่ลดแล้วก็วนอยู่ในรถไฟ
อืม
ลงผิดสถานีก็ไปขึ้นผิดคันอีก ขึ้นมาบนคันนั้นก็ไม่เจอใครถูกบอกให้ไปอีกทางหนึ่งลงสถานีก็ผิดสถานีขึ้นผิดคันอีก
อืม
<laughs> ก็ติดอยู่ในรถไฟติดอยู่ใน วนออกไปไม่ได้อะจนกว่าจะ มาเจอ
ตัวนี้เสริมหน่อยดิเสริมหน่อยเสริมหน่อย
คันที่ถูก
บางครั้งขึ้นรถไฟเนี่ยขึ้นรถไฟรถแห่งไฟเนี่ยบางทีมันลงไม่ได้
ถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ย
มันลงไม่รู้จะลงยังไงไม่รู้วิธีลงอีก
อืม อืม
รู้แต่ทางขึ้นรู้แต่วิธีขึ้นแต่ไม่รู้ทางลงเพราะว่าเลือกชานชาลาผิด
แต่ไม่รู้ทางลง อืม
ถ้าเลือกชานชาลาผิดมันก็ลงไม่เป็นอยู่แล้วขึ้นอย่างเดียวนะครับก็เหมือนกับถ้าไม่เจอพระพุทธเจ้าอ่ะ ไม่รู้เลยวิธีออกจากทุกข์ออกยังไง ก็ยังต้องอยู่บนรถไฟแห่งรถไฟอยู่ต่อไป เนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเลือกชานชาลาผิดอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้มันก็หมุนวนหมุนวนอยู่ไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเลือกชานชาลาถูก มีหัวหน้า รถไฟนั้นก็คือพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยอย่างเงี้ยรถไฟได้
อืม
และจะลงได้ ลงถูกด้วยลงถูกสถานีด้วย
มันก็เหมือนที่ท่านเทศไว้มาตามธรรมอะ ถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนาใช่ไหมได้เจอเด็กท่านก็รู้อันนี้โอเคเจอรถไฟขบวนที่มีการลอลิงดอเด็กแน่นอนไม่ส่งเสริมรอเรือเสือแต่ถ้าคุณไม่ได้ภาพแบบนี้ ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้พบศาสนาคุณก็นั่งแค่รถไฟแต่ก็เป็นแบบเหมือนคนที่ต้องไม่รู้กี่พันล้านซึ่งไม่ได้มาเจอแนวทาง เจริญมรรคเนี่ยหรือว่าการปฏิบัติธรรมในวิปัสสนากรรมฐานอย่างเงี้ยสุดท้ายข้อสรุปคือคุณก็สร้างเหตุดีๆแล้วกันสร้างเหตุที่จะให้เจอรถไฟขบวนนี้ นึกออกไหมเช่นเกิดในยุคที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ไม่ใช่ยุคที่ว่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่างจากพระธรรมคำสอนซึ่งก็มีอยู่แล้วยุคนั้นก็มีก็สร้างเหตุทำไงดีถึงจะสร้างเหตุในพวกอันนี้ไม่ต้องพูดหรอกอันนี้เป็นรายละเอียดปีกส่วนก็สร้างเหตุให้ได้เจอขบวนนี้ให้ได้เจอรถไฟขบวนนี้ ให้ได้ทันพระเจ้าให้ทันสาวกให้ทันคำสอนหนทางมีอยู่ใช่ไหมอย่าให้ร่องรอยแห่งการเวลาเนี่ยมันพัดผ่านคำสอนเนี่ย ก็คือมันจะไม่มีรถไฟขบวนนี้ต่อไปมีแต่รถไฟทุกๆขบวนแต่ขบวนนี้ไม่มีแล้วถึงเวลาแล้วจะทำยังไงนั่งมือนั่งรออยู่ก็เคยขึ้นหมดแล้วนะแต่สายนี้เคยขึ้นนะเคยขึ้นนะรอสายเนี้ยแต่ไงก็ไม่มา แต่มีครั้งหนึ่งแป๊บๆว่าสายนี้เคยมาแต่ตอนนั้นยังไม่ขึ้นตอนนั้นยังแบบยังไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นประโยชน์ยังเผลอเพลินยังนึกออกไหม
ครับ
ก็เลยเห็นขบวนนั้นน่าสนใจมีการแต่งแต้มสีสันมีการเปิดเพลงแบบว่าคล้ายๆรถไฟเทคเหมือนบาร์เทคหรือแพเทคเนี้ยรู้สึกว่ามีโคโยตี้มาเต้นมีอะไรเย้ายวนมาเลยเราก็ขึ้นไปก่อนแต่ว่าครั้งนั้นเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งว่าเนี่ยมีรถไฟขบวนนี้มีสถานะแบบนี้ปุ๊บแต่ยังไม่สนใจ
อ่า
ตอนนี้พร้อมที่จะขึ้นก็เลยรอไงก็เลยมารอไง แต่ทำไมไม่มาสักทีรอแล้วรอเล่าใช่ไหม จะให้ถึงตรงนั้นหรือเปล่าเท่านั้น ตรงเนี้ยมีนะจิตดวงนี้มีนะรอสมสัมภาสัมเจ้าพระสงฆ์สาวกภาคสาวพัดพระธรรมคำสอนที่เป็นเนี่ยรอแต่ไม่มี สุดท้ายก็คร่ำครวญโหยหวนเวิ้งว้างจิตดวงเนี้ย แล้วก็วนเวียนไปอีกหลายรอบหลายรอบหลายรอบ ดีสมน้ำหน้า จบ
สมน้ำหน้า
มาแล้วไม่ขึ้นนะ ใช่ไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น